ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านนายกเนี่ยยืนยันเลยว่าเรื่องนักร้องที่ไปยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณนายกยืนยันนะครับไม่ได้ครอบงำพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดช่วงนี้เดี๋ยวไปชมคลิปนายกแพทองธารครับ
โดนร้องนี่เกิดมาจากเอาพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล
สรวงบอกนะครับ
คุณสรวงศ์ไหนนะคะ
ให้สัมภาษณ์เมื่อวันเมื่อวานนะคะที่บอกว่าเหตุผลที่เกิดขึ้น
สรวงศ์นี้ปะคะ
กดข่าวมาคุณทักษิณ
มันอยู่ในข้อห้าของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องต้องตีหาคุณทักษิณไหมคะเพื่อป้องกันคอรหา
จริงๆการไปถ้าสมมุติว่าเราไปทานข้าวร่วมกันเนี่ยเป็นครอบงำเลยไหมคะหรือยังไง คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราไปทานข้าวกับคนอื่นๆเช่นแบบว่าสมมติตัวดิฉันไปทานข้าวกับอดีตนายก เช่นท่านเศรษฐาก็เป็นการครอบงำหรือเปล่า คือมันไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคือความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะมันก็คือความสัมพันธ์ที่ดีนะคะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การครอบงำดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านในที่นี้รักเคารพ คุณทักษิณนะคะโดยที่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ การคุยการเมืองเลยด้วยซ้ำไม่มีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการอาจจะเป็นการคุยการเมืองค่ะแต่การเมืองเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสมัยนั้นใครเป็นรัฐมนตรีสมัยแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการคุยที่ คนมีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องนั้นเป็นส่วนใหญ่
ค่ะแสดง แสดงว่าท่านนายกเนี่ยก็มั่นใจในทีมกฎหมาย แล้วก็มั่นใจในข้อครหาว่าครอบงำตรงนี้จะไม่ทำให้ตัวเองต้องสะดุดลงเหมือนท่านอดีตนายกเศรษฐาในบางเรื่องหรือเปล่าคะ ท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะ
ท่านเศรษฐาโดนเรื่องครอบงำเหรอคะ
หมายถึงท่านนายกมั่นใจใช่ไหมคะว่า ในเรื่องครอบงำจะไม่โดน
ทุกๆคนนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพรรคอื่นๆก็ตามถ้าโดนในเรื่องใดๆเนี่ยเขาต้องทุกพรรคต้องมีกรรมการบริหารพรรคนะคะที่จะต้องได้รับคำปรึกษามาก่อนถ้าไม่มีความเห็นด้วยหรือทั้งสิ้นก็คือครอบงำไม่ได้อยู่ดีค่ะมันไม่มีใครครอบงำได้ในพรรคต้องคุยกันเองตกลงกันเองในทุกๆเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอ่อจะจะพูดว่าการติดต่อกับท่านทักษิณซึ่งวันนี้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วคือการครอบงำ ก็ต้องครอบงำงำไปทุก ทุกอย่างแล้วอะค่ะมันคือถ้าคุยกับท่านทักษิณปุ๊บเป็นการครอบงำถ้ามันเท่ากับอันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วมันก็คือ ไม่ได้อะ
ครับ
ยังไงต่อ ค่ะโอเค
ชอบครับ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อวานนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่โรงแรมโรสวูดโดยท่านนายกแพทองธารก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีกระแสข่าวคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.รับคำร้องที่มีผู้ร้องให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและหกพรรคร่วมรัฐบาลเดิมโดยนางสาวแพทองธารกล่าวว่าไม่ได้ตรงกับข้อกล่าวหาใดๆดังนั้นไม่มีความกังวลในเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันว่าไม่เข้าข่ายข้อกล่าวหาแต่เราก็พร้อมจะให้ความร่วมมือตามกระบวนการทางกฎหมายไม่มีอะไรต้องห่วงค่ะ นักข่าวก็ถามนะคะว่าหลังจากนี้รัฐบาลจะต้องมีการตีห่างจากนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าหากไปทานข้าวร่วมกันต้องครอบงำเลยหรืออย่างไร หากไปทานข้าวกับอดีตนายกอย่างนายเศรษฐาทวีสินจะเป็นการครอบงำหรือไม่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่การครอบงำ เชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ก็รักและเคารพนายทักษิณ การพูดคุยไม่มีการพูดเรื่องการเมืองเลยด้วยซ้ำ หรือถ้ามีก็อาจจะเป็นการคุยเรื่องการเมืองเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นการคุยกันระหว่างคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ นักข่าวก็ถามย้ำนะคะว่ามั่นใจว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวจะไม่ทำให้สะดุดเหมือนนายเศรษฐาใช่หรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ทุกพรรคมีกรรมการบริหารพรรค หากไม่เห็นด้วยไม่สามารถครอบงำได้ ดังนั้นการจะบอกว่าการที่ติดต่อนายทักษิณที่มาอยู่เมืองไทยแล้วเป็นการครอบงำ ก็ต้องเป็นการครอบงำทุกอย่าง หากคุยกับ เอ่อ หากคุยกับนายทักษิณเป็นการครอบงำมันก็ไม่ได้ค่ะ
อืมอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรูปหน่อยละกันเมื่อคืนบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก พรรคภูมิใจไทยสตางค์เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพใหญ่นะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยดูซิใครมามั่ง
ค่ะ พรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พร้อมด้วยนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรค และนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ
อืม อ่ะคุณชัยชนกนี่ลูกคุณเนวินนะแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้คุณพีรพันธ์มานะครับรองนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์ใครมาครับ
ค่ะ พรรคประชาธิปัตย์นะคะ นำโดยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ แล้วก็คุณเดชอิศขาวทองค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาคุณท็อปวราวุธนี่ก็มาด้วยตัวเองนะพรรคประชาชาติ
พลตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะ
อ่าเพิ่มยศให้ซะนั้น
อ๋อ
<laughs>
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะ
ในกลุ่มของผู้กองธรรมนัสนะครับส่งอาจารย์แหม่มใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์แหม่มนฤมล แล้วก็คุณอิทธิสิริรัตยากรค่ะ
เขากินอะไรกันเมื่อวาน
โอ้โห เห็นเมนูอาหารเมื่อวาน
<laughs> หิวเลยใช่ไหม
เมนูอาหารเมื่อวานนะคะ ประกอบด้วยหอยเป๋าฮื้อคาเวียร์ หอยเชลล์ฮอกไกโดค่ะ บาร์บีคิวหมูราดน้ำผึ้ง
อืม
วอลนัทสลัดซอสหัวหอม ซุปหอยเชลล์ กุ้งลายเสือและเต้าหู้ ล็อบสเตอร์นึ่งซีอิ๊ว ปลาหิมะนึ่งเห็ดทรัฟเฟิล ข้าวอบหอยเป๋าฮื้อ และเมนูอาหารหวานนะคะ ก็คือผลไม้และครีมบูเล่เป็นต้นค่ะ
นี่ก็บรรยากาศชื่นมื่นนะครับแต่ว่าเมื่อวานเขาก็ไม่ได้เปิดเผยกันนะว่าในวงประชุมเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าเบื้องต้นๆเนี่ยมันจะมีสามประเด็นแหละคือหนึ่งเนี่ยเรื่อง นิรโทษกรรมนะครับสองเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็สามเนี่ยน่าจะต้องคุยกันเลยแหละคือคำร้อง ที่ไปยุบพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกหกพรรคนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะในส่วนของแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ค่ะ จบจากประเด็นการเมืองนะคะ